เรื่องเล่าตำนานประวัติศาสตร์ก่อนนอน 8 นาที เรื่องแรกวันนี้เราจะมาเล่าถึงพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในศึกเชียงใหม่ที่ว่ากันว่าเพียงเสด็จมาถึงพม่าอังวะก็หนีตายกันไม่คิดชีวิตและเมื่อพระบาทเหยียบเข้าเมืองเชียงใหม่ก็เกิดแผ่นดินไหวเป็นอัศจรรย์โหมโรงกันประมาณนี้คงพอค่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มเนื้อหากันในส่วนของฉากทัศน์สงครามในช่วงที่กรุงธนบุรีได้ยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่ครั้งหนึ่งให้พ้นจากการควบคุมของพม่าหรืออังวะซึ่งในตอนนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้มีรับสั่งให้พระยายมราชว่าที่สมุหนายกและเจ้าพระยาสุรสีห์ซึ่งเข้าใจว่าภายหลังพระองค์ก็คือวังหน้าในรัชกาลที่1ของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะยกไปตีเมืองเชียงใหม่ส่วนสมเด็จพระเจ้าตากสินจะยกไปเป็นทัพหลวงติดตามมาซึ่งเจ้าพระยาสุรสีห์และพระยายมราชเป็นทัพแรกที่เข้าต่อรบทั้งสองท่านพยายามทำการปิดล้อมเมืองเชียงใหม่และยกเข้าตีอยู่เนืองๆอย่างกล้าหาญค่ะซึ่งในขณะนั้นคนที่คุมเมืองเชียงใหม่อยู่ก็คือโปสุพราซึ่งก็คือเนเมียวเสียบดีในอดีตที่ได้เป็นแม่ทัพตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สองและนายทัพอีกคนหนึ่งชื่อโปมายุฮวนเข้าใจว่าตอนนั้นตาเนียเนี่ยนะคะเป็นผู้รักษาการเจ้าเมืองเชียงใหม่ซึ่งในศึกครั้งนี้จริงๆมีศึกย่อยมาก่อนหน้าหลายศึกค่ะซึ่งพม่าในยุคกรุงธนบุรีก็เริ่มอ่อนแรงลงไปมากเพราะนโยบายของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จะออกมารบศึกนอกพระนครอยู่ทุกครั้งเพื่อกันไม่ให้ทางอังวะเนี่ยนะคะระดมพลรวบรวมเสบียงเพื่อปักหลักสู้ได้อังวะในยุคนี้พอจะมีทีท่าว่าจะรุกรานเข้ามาสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็จะส่งกำลังไปปราบบางครั้งท่านก็เสด็จยกทัพไปโดยพระองค์เองซึ่งสภาพพม่าในเมืองเชียงใหม่ตอนนี้เรียกได้ว่าร่อแร่เต็มทีค่ะยิ่งช่วงหลังมีการปล่อยข่าวว่ากรุงธนบุรีจะยกทัพหลวงมาพม่าในเชียงใหม่ก็เรียกได้ว่าอยู่กันไม่ติดเพราะตอนนี้แค่จะรบกับแม่ทัพสองทหารเสือของพระเจ้าตากที่ยกมาเป็นทัพแรกนี้ก็หืดขึ้นคอแล้วเพราะถูกโจมตีนั่นเองค่ะกล่าวกันว่าในวันเสาร์เดือนยี่ขึ้น13ค่ำราววันที่14มกราคมพุทธศักราช 2318 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จทรงช้างต้นพลายคเชนบรรยงเสด็จยกทัพหลวงจากลำพูนมาที่เมืองเชียงใหม่ครั้งนั้นเนเมียวสีหบดีและบริวารทั้งปวงกลัวเกรงว่าจะถูกปิดล้อมตายหมู่อยู่ในเมืองเชียงใหม่ในคืนวันนั้นเนเมียวสีหบดีและโปมายุง่วนจึงตัดสินใจสละเมืองเชียงใหม่ยกทัพหนีตีฝ่าวงล้อมของค่ายธนบุรีออกมาทางประตูช้างเผือกทางทิศเหนือซึ่งบางบันทึกเล่าว่าเจ้าพระยาสวรรคโลกตั้งค่ายไม่ชิดกันตลอดเปิดช่องให้พม่าออกไปได้ฝ่ายพม่ากลูกันแย่งออกทางประตูท่าแพ เหยียบกันเสียชีวิตประมาณ200เศษพม่ารอบนี้เจอล้อมเมืองเข้าไปบ้างก็ถึงกับหนีแบบไม่คิดชีวิตไพร่พลนี่ถึงขนาดที่ว่าเหยียบกันตายนับร้อยเลยค่ะตัดกลับมาที่ทัพฝ่ายเจ้าพระยาสุรสีห์และเหล่าทหารกล้าธนบุรีก็ได้ตีค่ายของพม่าที่ตั้งไว้เพื่อคอยสนับสนุนเมืองเชียงใหม่3ค่ายแตกจนหมดกล่าวกันว่าคราวนั้นทหารพม่าอ่อนกำลังเสียขวัญกำลังใจเพราะบรรดาแม่ทัพต่างหนีเอาตัวรอดพวกทหารพม่าที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังจึงถูกฝ่ายธนบุรีแทงฟันล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะและเมื่อเวลารุ่งขึ้นกองทัพแรกของกรุงธนบุรีก็เข้าควบคุมเมืองเชียงใหม่ได้ทั้งหมดประจวบเหมาะกับตอนนั้นทัพหลวงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็เสด็จมาถึงพอดีสรุปแล้วทัพหลวงก็ไม่ทันจะได้สู้เลยค่ะพม่าก็กลัวเกรงพระบารมีหนีตายกันไปหมดนอกจากนี้ในพงศาวดารก็เล่าว่ามีพระสงฆ์ในเมืองเชียงใหม่บอกว่าในตอนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จถึงเมืองเชียงใหม่ก็เป็นที่อัศจรรย์ใจปรากฏแผ่นดินไหวในเมืองเชียงใหม่ค่ะต่อมาพระเจ้าตากได้ทรงพระราชดำริว่าให้นายทัพนายกองทั้งปวงของกรุงธนบุรีนำชาวสยามหรือชาวไทยและแว่นแคว้นกรุงเก่าซึ่งเคยประสบภัยสงครามหรือเคยถูกกวาดต้อนมาจากในช่วงเสียกรุงให้นำมาส่งให้แก่ทัพหลวงทั้งหมดเพื่อที่จะได้จัดการดูแลตามสมควรต่อไปค่ะพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในศึกเชียงใหม่ก็จะประมาณนี้ไม่ทันรบข้าศึกก็หนีเหยียบเข้าเมืองแผ่นดินก็ไหวเป็นอัศจรรย์ค่ะพระราชกรณียกิจในการรวมแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าตากสินยังมีอีกหลายช่วงหลายตอนนะคะซึ่งในโอกาสต่อไปเราจะมานำเสนอกันอีกต่อมาเราจะมาเริ่มเรื่องที่2กันค่ะเรื่องนี้ก็จะเป็นการพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระราชวังและธรรมเนียมสมัยอยุธยาที่คณะทูตฝรั่งเศสได้เข้าไปเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงสยามแล้วเกิดความประทับใจและประหลาดใจไปด้วยส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นรับชมกันต่อเลยค่ะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งพวกคณะบาทหลวงฝรั่งเศสได้เริ่มเล่าไว้ประมาณว่าในวันเข้าเฝ้านั้นเวลารุ่งเช้าประมาณ 11 นาฬิกาก่อนเที่ยงเจ้าพนักงานได้นำเรือพายที่มีคนประจำอยู่ราว50 คนมารับสังฆราชคณะทูตฝรั่งเศสซึ่งก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรือที่ใหญ่โอ่อ่าพอสมควรค่ะและก็ยังมีเรือบริวารขนาดย่อมๆอีกประมาณ4ลำค่ะซึ่งในเรือลำใหญ่ที่พวกคณะทูตฝรั่งเศสอยู่นั้นมีแท่นพระสูงสำหรับนั่งตามประเพณีอันที่จริงคิดว่าน่าจะเป็นที่นั่งที่ประดับประดาสวยงามซึ่งน่าจะจัดเป็นเรือพระที่นั่งสักลำหนึ่งที่ใช้สำหรับราชการซึ่งทางสยามได้นำไปรับราชทูตเพื่อเป็นเกียรติค่ะตัดกลับมาค่ะซึ่งเมื่อเรือของคณะราชทูตได้แล่นเรือเข้าสู่เขตพระราชวังบรรดาผู้ที่นั่งไปกับคณะทูตในเรือก็ต่างลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วกราบลงที่พื้นเรือซึ่งคณะทูตฝรั่งเศสเขียนบันทึกเล่าว่าคนเหล่านี้เขาให้เกียรติแก่พระเจ้าแผ่นดินเขา ส่วนพวกเรานั้นไม่ได้ลงจากแท่นคงนั่งอยู่ตามเดิมเรานั้นได้อยู่ที่พระราชวังชั้นนอกราวประมาณ45นาทีเพื่อรอความพร้อมจากนั้นก็ได้ยินเสียงเป่าแตรสังตีกลองเป็นเครื่องสัญญาณ3ครั้งเจ้าพนักงานระดับสูง2คนมาบอกกับพวกเราว่าให้เข้าเฝ้าได้แล้วพร้อมด้วยเดอเมเตโลโปลิสที่จะเป็นล่ามภาษาพวกเราได้เดินเข้าไปในส่วนของพระราชวังชั้นกลางและได้พบทหารอยู่หลายกองที่หน้าพระลานกว้างทั้งนี้เรายังเห็นช้างทรงเครื่องที่นั่นจากหน้าพระลานชั้นกลางนี้เดินเข้าไปถึงหน้าพระลานชั้นในซึ่งหน้าพระลานตรงนี้ก็เต็มไปด้วยทหารซึ่งตั้งกองอยู่โดยระเบียบเรียบร้อยแต่ทหารทั้งปวงหมอบท้องติดดินมือประสานบนศีรษะทุกคนในพระลานชั้นในสุดพวกเราได้เห็นช้างเผือกที่มีชื่อเสียงร่ำลือไปถึงประเทศยุโรปและเป็นช้างพระที่นั่งซึ่งพระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามเคยทรงอยู่เสมอยืนอยู่ในปรำซึ่งเข้าใจกันว่าน่าจะเป็นโรงสำหรับไว้ช้างเล็กๆที่ทำออกมาสวยงามในพระราชวังเพราะคณะทูตฝรั่งเศสได้เล่าต่อไปว่าปรำนี้ตกแต่งประดับประดาอย่างงดงามและยังมีม้าพระที่นั่งที่แต่งเครื่องอ่านอย่างงดงามอยู่ในปรำต่างหากอีก4ม้าเช่นกันและเมื่อเรามองดูไกลๆออกไปก็ได้เห็นว่ามีช้างอีกหลายเชือกล้วนแต่เป็นช้างขนาดใหญ่คณะทูตฝรั่งเศสก็ยังได้เล่าต่อว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งนักช้างเหล่านี้ใหญ่โตโอ่อ่าและมีควานกำกับทุกเชือกอีกทั้งสุดลานกว้างพวกคณะทูตก็ได้เห็นพระที่นั่งองค์หนึ่งผนังภายนอกปิดทองคำในพระที่นั่งหลังนี้มีท้องพระโรงใหญ่โตนักซึ่งเป็นที่ห้ามไม่ให้ชาวต่างชาติเข้าไปเป็นอันขาดแม้แต่ข้าราชการสยามของพระเจ้ากรุงสยามเองผู้ที่จะเข้าไปได้ก็มีน้อยคนและเป็นเขตพระราชฐานที่อัครราชทูตต่างประเทศไม่เคยได้เข้าไปเฝ้าเลยสักคนเดียวต่อมาค่ะพวกคณะทูตก็ได้เข้าไปที่พระที่นั่งที่มีการจัดเตรียมกันเอาไว้แล้วและคณะทูตฝรั่งเศสก็ได้เล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ากรุงสยามเมื่อได้เห็นในครั้งแรกว่าพระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามประทับอยู่บนราชบัลลังก์สูงใหญ่และงดงามมากทรงพระมหามงกุฎและฉลองพระองค์ประดับประดาไปด้วยเพชรพลอยทุกชนิดเมื่อพวกเรามาถึงที่นี่ท่านสังฆราชจึงได้นั่งลงแล้วก้มตัวลงถวายบังคมต่อพระเจ้ากรุงสยาม3ครั้งส่วนฝ่ายเสนาบดีของสยามเองที่แต่งตัวสวมหมวกล้อมพอกบางคนมีเกี้ยวทองคำซึ่งเข้าใจว่าติดอยู่บนหมวกล้อมพอกนะคะมีดอกไม้ใหญ่โตขนาด2นิ้วบางคนก็มีแต่ล้อมพอกเปล่าๆไม่มีเครื่องประดับซึ่งก็เข้าใจกันว่าผู้ที่มีล้อมพอกประดับด้วยทองคำคงจะเป็นเหล่าเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าพระยาที่จะมีล้อมพอกในลักษณะนั้นได้ค่ะส่วนคนที่มีล้อมพอกเปล่าๆก็น่าจะเป็นพวกขุนนางชั้นผู้น้อยหรือขุนนางระดับกลางก็เป็นได้ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าศึกษาค่ะและนอกจากนี้คณะทูตฝรั่งเศสก็ได้เล่าว่าในท้องพระโรงนั้นมีเพียงเสนาบดีที่ได้รับหน้าที่ให้เชิญคณะทูตเท่านั้นที่ไม่ได้ก้มกราบอยู่ นอกนั้นขุนนางสยามก้มกราบกันทั้งหมด เหตุการณ์ในท้องพระโรงก็เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่คณะทูตฝรั่งเศสในขณะนั้นได้เห็น ในวันนั้น สมัยที่อยุธยายังเป็นราชธานีอยู่นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น2เรื่องที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ พรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่ม จะมีเรื่องอะไรมาเล่ากันอีก อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะ วันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ